นี่เด้อเมย์ก็ได้มาอยู่ประเทศลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นอเมซอนของประเทศลาวเด้อครั้งแรกค่ะที่เมย์มากินค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮาอีเดินเข้าไปเนาะข้างในไปเบิ่งบรรยากาศด้วยว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องคำแสงอยู่นี่
สบายดีคำแสงมาหน้าเด้อครับครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับหมดสุขุสุคนเนาะ
ค่ะ ไปพาไปเบิ่งพาไปชม
มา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  นี่บ่เคยเข้าอันอเมซอนพังลาวแม่นบ่
ครั้งแรกค่ะพี่น้องค่ะมาแล้วตามมาเลยค่ะพี่น้อง
อือ <laughs> ไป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 
แต่ว่าสั่ง
แต่
เมื่อกี้เข้าไปสั่งกาแฟเนาะพี่น้องค่ะ แต่ว่าอีบ่สามารถถ่ายข้างในได้เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เพลง
อ๋อ
แม่นเขาเปิดเพลง
สั่งแล้วบ่
สั่งแล้วสั่งแล้ว
สั่งแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง
อืม
คือว่า
นี่สาวๆ
โอ้ย
ต้อนรับเข้าสู่ทีมงานคำแสงนะ
ก็ คำแสงทีมงานคำแสงค่ะพี่น้องค่
อืม
ไม่ไปอาบน้ำมาใหม่บ่นี่
ะ โอ้ฮอนไปล้างโตมาฮอน
เอ็น
โอ้
เอ็นดูฮอนค่ะพี่น้องค่ะ มันอีเอาเอาได้ตอนแรกมันอีครึ้มนะมันฝนมันอีตกทีนี้มันเอาเอา
แม่น
แม่น
วังเสาร์นี่ฝนจะหย่อยเลยเนาะฝนตกเลยแต่ว่าตอนนี้นะ
เออแมนคือทาอีตกนี่นะ
แดดออกเลยพี่น้องตอนนี้นะ
แมนแต่มันเอาเอาเดี๋ยวมาดูเมนูพี่น้องค่ะมีพามาดูเมนูของ ที่ บ่มั่นใจนะว่าเหมือนกันหรือเปล่านะพี่น้องค่ะแต่ว่าที่เมืองไทยอ่ะ ที่เมืองไทยจะไม่มั่นใจนะว่าอันนี้มันมีอยู่หรือเปล่า แล้วก็แต่ว่าอันนี้ไม่มีแน่นอน
น่าจะมีอยู่
อันเนี้ย อันนี้น่าจะบอ
อันนี้ น่าจะบ่มี
เออเพราะว่ามะยงชิดมันเบิดน้าไปแล้ว
อืม
บ่มั่นใจคือกันนะเพราะว่าตอนนั้นไปสั่งแล้ว
หมดฤดูไปแล้ว
ใช่หมดฤดูไปแล้วเขาก็เลยบ่มีค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้
แต่ว่าเมย์ได้มากินตรงนี้เมย์ไปสั่งกินได้สองครั้งมั้งแล้วทีนี้เขาก็เบิดฤดูไป
โอ
ก็เลยได้มากินนี้อีกไหมครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง
้ อันนี้คือ ลูกอะไร
มะยงชิดไง
มะยงชิด
มะยงชิดใช่ อันนี้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้นะไม่เคยกินเนี่ย ไอซ์ coffee อยู่
อืม
อ๋อ ข้าวผสมมะนาว อันนี้มันก็อีซาซาได้ละว่าเนาะแมนแมนแมนมันอีซาซาได้แต่ว่าอันเนี้ยแซบอันนี้แซบค่ะพี่น้อง
อืม มะนาวมะนาวโซดา แซ่บเนาะ
แมนแซบแซบมาเด้อ
มะยงชิด ไปพี่น้อง รอดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง
แมนค่ะ
ทางลาวกับทางไทย มันจะเป็นยังไงอะ
ที่ลาวเหมือนไทยเอ้ยที่ไทยกับลาวจะเหมือนกันไหม
ใช่
เออที่ไทยกับลาวจะเหมือนกันไหมเนาะ
ราคานั่นจ่าย
ราคาบ่ฮู้จักจังจักอย่างเท่าใดราคา
ตังค์ยัง โอ้
อัน
เท่าใด
18,000แต่ว่า
18,000 เท่าไหร่
เมนูปั่นเมนูปั่นจะ20เย็นจะ
18,000
40 บาท
เอ้ยบ่แม่น
เออบ่รู้พี่เมย์บ่รู้ราคาพี่น้องพี่เมย์จ่ายตังค์อย่างเดียวเพราะว่าคิดตังค์
บ่ฮอด อืม
แต่
เป็นเงินลาวบ่เป็นเนาะ
<laughs> มีแต่ว่ายื่นให้เขาเป็นหลายๆ
เออมีแต่
รวม
ใบเนาะ
ว่ายืนเขา
สามจอก89,000
นี่ไอ้ราคาต่างเนาะเมนูแต่ละอันจะบ่คือกันเป็นพวกกาแฟโอวัลตินนี่นะ
แม่
กัน คือกันไอ้ที่แน่ๆราคาตายตัวน่ะ
เออ
เริ่มได้12,000กีบขึ้น
เออราคาตายตัว
หา 25
ต้องรอดูแล้วแหละ
แม่นแม่น
ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็
ปั่นจะเป็น25
ราคาฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อัน เขาเอิ้นว่า จอกแก้วเหรอแ
จอกแก้ว
แก้ว
ก้วใหญ่แก้วใหญ่หรือแก้วเล็ก
เพราะว่า
นอกจังเลย
ของไทยอีก50หรือ55คือนำบ่มั่นใจคือกัน
ต้องรอดูพี่น้อง
แม่นค่ะ
ว่าจะเป็นยังไง
ตามมา60
พี่น้องค่ะเดี๋ยวมีอีกแกะอันนี้ให้เบิ่งเนาะ
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่ามะยงชิดนะคะ
อ๋อ
แซ่บคือเมืองไทยน่ะ
อ๋อ
ชิมชิมก่อนฉันให้เธอชิม
ไหน ไหนพี่บอกว่าหมดฤดูไง
Can you try this one?
ยังได้เหรอ
ที่เนี่ยสั่งได้แต่เมืองไทยอ่ะไม่มี
อือหือเขา
อ
ประมาณนั้น
ร่อย
ไอ้ที่ลาวเขาจะอันนั้น
เป็นอะไร
แซ่บ
เปรี้ยวๆบอก แบบมันอีเปรี้ยวๆพี่น้องกินแล้วมันชื่นใจมะยงชิดเธอลองชิม
มันคืออะไร
เอาจริงน้องบ่เคยกินเมนูนี้เลย
อืม เธอต้องลอง มะยงชิดค่ะพี่น้องแซ่บเมมากิน
รสชาติคือกันครับแต่ว่าราคาก็สิต่างกันแหน่คือในคลิปผม
เออ
เว้ามานี่ล่ะเป็นครั้งแรกบ่ก็เป็นครั้ง
อืม
อร่อยมาก
แรก มันก็สิมีความตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเราได้มาเจอ
อืม อืม
หนึ่งราคาสอง สิ่ง ใหม่ๆใหม่ๆคือหยังเราอยู่ประเทศลาวเราบ่ได้อยู่ประเทศไทยนี่ครับคือความหมายเนาะย้านบางคนว่าโอ๊ยกินกาแฟก็ถ่ายให้เบิ่งจั่งซี้ที่จริงนั่น
อืม แมน แมนพี่น้อง อืม อืมอืมอืม
เราก็อยากถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะ
เออ
<laughs> บ่แม่นหยอกว่าความรู้สึกไทยกับลาวเรา
อืม
ไอ้เป็นจั่งใดหั้นนะครับผม
อ่า
อันนี้แก้ว
20
20,000
กีบ
กีบ 20,000
เมบ่ฮู้ดอกเด้อพี่
แม่น
40 บาท
น้องว่า
ก็เป็น40 บาท
กี่บาทกี่บาทนะ
แม่นอันนี้จะเป็น40บาทแต่ว่า
บ่ฮู้ดอกพี่น้อง
ไอ้อยู่ไทยเราก็ ประมาณ65บาทครับ
โอ้
เป็นคาปูชิโน่
อยู่ไทย 65วะ
เย็น แม่นๆอยู่ไทย65บาท แต่ถ้าเป็นปั่นนี่ก็สิอยู่ประมาณ70มั้งถ้ากิน ถ้าเป็นอันนั้นน่ะจะแพงสุด ไอ้ชาเขียวมัทฉะจะแพงแพงแม่นๆอันนั้นจะแพง
บ่ฮู้แต่ว่ามันแซ่บ
เอาละครับให้สาวๆนั่งกินโฮเซลกันนี่แหละให้สาวๆคุยไปเลย
อันนี้เป็นมะปรางพี่น้องแซ่บ แซ่บอีหลีมันอีแบบว่าออกแบบว่าแนวเปรี้ยวๆอมเปรี้ยวๆหวานๆนะหอมหอมหอมมะยงชิดนะคะพี่น้องค่ะหอมอีหลีอีหลอ
ก็ดีแล้วได้ ได้เจอของ
ลองเบิ่งกันจ้ะ
มือเช้าออกไปก่อนนะ
ซี่ก็เป็นตาน่ากินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
เรียบร้อย
แม่
อันนี้นะฉัน Can I try?
Yeah.
กินกันเด้ออันนี้เป็นสตรอเบอรี่เดี๋ยวเอาออก เพิ่นพันมาไว้เนาะ
อ่า
นี่ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่
เอาไม่ช้อน
Yogurt.
อืม
Do you like it?
I like it, but
อยากไปทางไหนเอา
I like more.
สวนสัตว์ก็เห็นหรอ
<laughs> มักอันนี้หลายกว่า
อันนี้เขาจะแช่ฟิตไว้
แม่พี่เมย์บ่มั่นใจว่าเขาอีแซฟิตไว้หรือว่าจังใดแต่ว่า
ดู จัด ฉีกบ้านหน้าเด้อมื้ออื่น จัดบ้านหน้าให้เขาเฮ็ดแหน่บ่ได้บ้านหน้าโดนละ
มันแซ่บนะพี่น้องค่ะ
อ่า
นี่อยู่ว่าเรื่อง
เขาเอ่ย
ก็
เออบ้านหน้า
หยังก่อนมายง
จะประมาณนี้
ศรีสะเกษ
ชีส
มายงเชส
จัดบ้านหน้าให้เด้อ
มายงชีส
Yes แต่เมย์บ่ฮู้เด้อว่าภาษาอังกฤษแปลว่าหยัง
Yeah.
<laughs> แล้วอันนี้มาอย่างหนึงพี่น้องคือเมย์ว่าอ่านภาษาลาวบ่เป็นมันบ่ทุกอย่างมันก็เป็นภาษาลาวบ่เนาะแต่ยังไคได้ที่ว่ามีภาษาอังกฤษเฮาก็พอได้ภาษาอังกฤษงูๆปลาๆก็อีสั่งเพิ่นได้แต่ว่าส่วนมากก็อีจิ้มเอาว่าเอานั่นอันนี้อันนี้เอานี่เอานะพี่น้องค่ะ
อ่า ประมาณนี้นะ
ง่ายดีจิ้มเอาง่ายดีพี่น้อง
เพราะว่าอ่านไม่เป็น
เอออ่านบ่เป็นดีก็เลยจิ้มเอาพี่น้องค่ะ
อ่า ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง
แม่นแซ่บ
ไอ้
อยู่ได้บ่
ที่ลาวที่ไทยแตกต่างกันยังไงเนาะ
กินไก่บ่
อืม
รายละเอียดถ้าอยากรู้ไปดูที่ช่องพี่ตุ๊กตามนะคะ
อืมอืม อืม
เสียตาม เอ้ยตามอุบลคนศรีสะเกษ
ปิ้งเนาะปิ้ง ให้น้องรัฐตำ
แม่นค่ะ
อ่า
แห้งๆอ่ะ
เฉพาะคลิปนี้สาวๆก็จะได้ลาทานผู้ชมแล้วนะ
หมอ่เป็นบรรยากาศธรรมชาติ
<laughs> เป็นคลิปสั้นๆเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูคลิปให้เมย์ให้จบคลิปด้วยนะ เพื่อ
โอ้โห
ให้ผ่านเร็วๆเนาะ
อย่าลืมดูโฆษณาเพื่อเลี้ยงหมี
โอเคค่ะ ยังไม่ผ่าน
เออ
แน่ <laughs> ใช่ไหมยังไม่
ให้ซอง
ใช่
ผ่านอ่ะ
มันผ่านก่อนเนาะพี่น้อง
โอเค
เบิง
ค่ะ
ค่ะ
เบิงวนไปวนมาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อ
อ่
เออ
ให้สองผ่าน
า เอา
เออ
นั่นแหละขอบใจได้หลายขอบใจ
โทรศัพท์เพื่อนดูก็ได้
เออ
แม่น
ติดตามด้วยดูเฉยๆไม่ได้ ต้องติดตามด้วย
<laughs> ติดตามนำเด้อพี่น้องค่ะฝากซอง
อ่า
สาวเมย์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเด้อเด้อพี่น้องค่ะเนาะเดี๋ยวใส่เสียงมากระแรงมาอย่างนี้ค่ะ
อ่า สบายด
บ๊ายบายีนะสบายดี
บ๊ายบาย
สบายดีค่ะ